ไปฝังเข็มกันทุกคน ฝังเข็มช่วยอะไรบ้างเดี๋ยวจูนจะมาเล่าให้ฟังนะคะ จูนก็ฝังทั้งตัวเลย วันนี้จูนก็พามาที่ Innerheal Clinic นะคะ อยู่ตรงแถวสีลมตึกธานิยานะคะทุกคน คลินิกก็น่ารักมากๆอาเอ๋เจอเจ้าของคลินิกดริปวิตามินอยู่นะคะ ห้องเขาก็จะมีหลายห้องมากเลยนะคะ แล้วก็มีเตียงจัดกระดูกด้วยค่ะทุกคน ใครสนใจจัดกระดูกกับอาจารย์กรนะคะ ก็ให้ติดต่อที่นี่ได้เหมือนกันนะคะทุกคน เริ่มแรกจูนก็ดริปวิตามินเลยนะคะ วิตามินที่จูนดริปนะคะ จะเป็นวิตามินรวมนะคะ จะช่วยแบบเสริมภูมิคุ้มกันเราทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวแห้งด้วย หมอแป้งมือโปรของเราก็มาแล้วนะคะ หมอแป้งก็จะมาเช็คอาการเราก่อนนะคะ ว่าเราอะมีปัญหาตรงไหนบ้าง ซึ่งหมอแป้งก็บอกว่าเราอะตัวร้อนมาก ความร้อนในร่างกายเราเยอะมากเลยนะคะ ความเครียดสูงจะทำให้มีอาการแบบนอนไม่หลับ ซึ่งเขาก็วินิจฉัยถูกหมดเลยค่ะทุกคน จูนจะมาฝังเข็มทุกอาทิตย์นะคะ เพื่อรักษาอาการในร่างกายของจูนค่ะ ตั้งแต่เป็น depression นะคะ จูนก็มีอาการนอนไม่หลับนะคะ ใครมีอาการนอนไม่หลับนะคะ การฝังเข็มที่หัวก็จะช่วยเรื่องการนอนไม่หลับและความเครียดด้วยค่ะ แต่บอกตามตรงนะคะทุกคน มันแอบเจ็บเพราะว่าส่วนไหนที่เราเจ็บนะคะ คือส่วนที่เรามีปัญหามากที่สุดนะคะ การฝังเข็มที่หน้าก็ช่วยเรื่องการนอนเหมือนกันนะคะทุกคนทำให้เราหลับได้สบายขึ้น ที่สำคัญเลยคือจะช่วยลดผดนะคะ ลดหน้าแห้งแล้วก็ทำให้หน้าเราใสขึ้นนะคะ จูนก็ฝังทั้งหน้าไปเลยทุกคน เป็นปลาปลากระเป้าไปเลย คุณหมอก็อธิบายนะคะ ว่าอยากให้จูนมาทุกอาทิตย์ เพราะว่าจูนมีปัญหาเยอะมาก เห็นจุดแดงๆของเราไหมทุกคน อันนั้นคือมีปัญหาเรื่องการนอนนะคะ จูนฝังทั้งตัวเลยนะคะ ส่วนท้องนะคะที่จูนฝังนะคะ เพราะว่าจูนเป็นโรคกระเพาะแล้วจูนมีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ก็เลยต้องฝังเข็มด้วย จะบรรเทาแบบเรื่องแก๊สในกระเพาะของเรานะคะ ทุกคน ส่วนจูนนะคะ ก็ฝังคอบ่าไหล่ด้วยนะคะ จูนมีอาการปวดหลังมากๆเวลาทำงานนะทุกคน การฝังเข็มนะคะ จะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนเลือดของเราด้วยค่ะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้มากับพี่หงนะคะ พี่หงก็จ่ายให้เราอีกเปย์ไปอีก ส่วนคลินิกเขานะคะ ก็จะมีขายวิตามินแบบ healthy หมดเลยทุกคน ตัว favorite จูนคือเอสเปรี่นะคะ บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้จูนด้วยนะคะ